แนะนำแอปมีท่าเออหรือมีท่ามีท่าไวไวอะไรมีท่าไวคือนะมีท่าววคืออ่านตามเสียงกัญญาละกันนะครับมีเสียงภาษาไทยรับสายอื่นให้เลือกเพียบเลยแต่ตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มเติมนะจ๊ะสำหรับคนที่รู้แล้วข้ามได้เลยจ้าแต่ถ้าใครอยาก มาฟังเสียงเล่นๆไปกับผมนายหมอคอมจากบริการหมอคอม1 4ึ่พลัสมาตามกันได้นะครับ wow. หมอคอมร<ๆ>ดีครับผมนายหมอคอมสิทธิชโชคนะครับจากบริการหมอคอม1414 14, พลสนะครับทุกๆช่องทางของทาง1414 14, ขอฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับเป็นอีกแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่มีอยู่บน Play Store นะครับที่น่าสนใจ แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกว่าให้ใช้ฟรีทดลองแค่หนึ่งนาทีที่เหลือ,อต้อง purchase หรือชำระเพื่อใช้จ่ายเพื่ออัปเกรดเขาขึ้นไปแต่ว่าเราไปฟังเสียงในตัวแอปเริ่มต้นได้ครับเป็นแอป,ปไว้ทำอะไรเดี๋ยวไปเรียนรู้พร้อมๆกันมีท่าไวเซอร์ตัวนี้หนึ่งนิ้วแต่สองครั้งปั๊บมีท่าไวเซอร์คำขอสิทมีท่าไวเซอร์อ่าเ<ม>ขาอาเกอยูอ่ท้ามถูกอฟีเจอ n o w อ่า not now ไปก่อนยังไม่อัปเดตนะครฮะเขาก็จะแนะนำเรานะครับถ้าอัปเกรดแล้วเนี่ยเราสามารถเอา t e ทคหรือตัวอักษรมาวางแล้วก็ให้เขาอ่านได้อ่านได้ยังเซฟและ Export ออกเป็นไฟล์ต่างๆนะครับเป็นไฟล์เสียงไฟล์อะไรได้โดยมี ตัว AI เสียงสังเคราะห์เนี่ยให้เลือกเอาภาษาไทยผมเจออยู่7 8เสียงเยอะมากทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนาะหรือจะมีมากกว่านี้ถ้าไม่ครบยังไงขออภัยแต่ถ้าเพื่อนๆนที่รู้อยู่แล้วตรงนี้สามารถแบ่งปันความรู้เพิ่มเติมได้หรือถ้าใครที่เคยใช้งานอยู่แล้วข้ามได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเพราะผมอยากแนะนําให้กับเพื่อนๆืที่ยังไม่รู้จักและไม่ไม่เคยได้ใช้งานเนาะโอเคครับปัดขวามาอินซึ่ร์ตเนี่ยตรงนี้คือปุ่มอัปเกรดเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดทีหลังกันบัดขวามา อินเสิร์ตอินพุตอินพุตถึที่ช่องแก้ไขอ่าอินเสิร์ตทีจริงๆเรา Import ก็นําน่าจะเป็นไฟล์ต่างๆเข้ามาได้นะหรือจะก๊อปแล้วมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับสําหรับข้อความที่อยากให้อ่านโอเคผมปัดขวามา uh ไปกอนลบอ่า uh, เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความลงไปแล้วก็ลบตรงนี้ได้ห้าศูนศูนย์อ่า ก็0 500, ถึง500 500ตัวอักษรเหรอตรวจพบไอคอนเล่นปุ่มอ่าตรงนี้เรายังไม่มีข้อความเลยอ่มันก็ไม่มีเนาะอ่าเปรมวาีอ่าอผมตั้งไว้เป็นเสียงเปรมวดีไว้อยู่แต่จริงๆมันมีเสียงอื่นด้วยนะครับเปรมวาีคุ้นๆไหมเหมือนใน Microsoft Edge นะครับปัดขวามาก็คือตรงนี้เราสามารถวางไฟล์ที่เป็นไฟล์ text ไฟล์ตัวอักษรหรือ import ไฟล์ที่เป็นตัวอักษรเข้ามาแล้วก็ให้เขาสามารถที่จะใช้เสียงที่เราเลือก โดยเฉพาะเสียงภาษาไทยเนี่ยหรือเสียงภาษาอื่นๆซึ่งเขามีให้เลือกเยอะแต่ว่าเราก็เน้นเป็นภาษาไทยนะครับให้เขาอ่านออกเสียงออกมา,าหรือไม่ก็ให้เขาเซฟหรือเอ็กพอร์ตเป็นไฟล์อะดิโอเซฟอะดิโออย่างที่เราได้ยินตอนต้นเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็น่าสนใจสําหรับคนนําไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้ปัดควาครับ โปรตัวเป็นวดีเป็นตัวโปรก็คืออ่ตัวนี้ไทยไทยแลนด์เสียงเป็นวดีเป็นเสียงภาษาไทยนับปัดขวามาคือมีเสียงเอลวอยส์อาร์ตเป็นเสียงฟีเมลก็เสียงผู้หญิงเมลคือผู้ชายฟีเมลคือผู้หญิงปัดขวาครับตรวจพบไอคอนขวาปุ่มตรวจพบไอคอนขวาปุ่มตรงนี้ครับปุ่มอ่ตัวต่อจากตัวไทยแลนด์เนี่ยคือมีเสียงเอลวอยส์ฟีเมลฟีเมลวสเนี่ยปัดขวามาตรวจพบไอคอนขวาปุ่มอ่าผมเปิดในส่วนของการอ่าตรวจตรวจสอบไอคอนที่บางทีเข้าไม่ถึงเนี่ย อ่าให้อ่านด้วยก็เป็นปุ่มลูกศรขวานะก็1นิ้วถัด2ครั้งเข้าไปตรงนี้ loading มีพาวเว์ไม่มีป้ายกำกับปุ่มอ่าเขาก็จะเปิดเข้ามาในหน้าให้เรา select voice หรือเลือกเสียงนะครับ select voice อ่า select voice เดี๋ยวเราจะไปลองฟังอันนี้เราจะพาเข้ามาลองฟังกันดูเน้ะแต่ละเสียงสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้งานเนาะ เสียงภาษาไทยเขาถ้าเราใช้เ,เมนูภาษาไทยของระบบปฏิบัติการ Android อยู่แล้วนะครับอันนี้จริงๆมีทั้งระบบปฏิบัติการ iOS กับ Android แต่ว่าผมเองมาสาธิตบน Android นะครับแอปนี้มีทั้ง2ระบบปฏิบัติการนะครับเล็กคอมเมนต์น่เล็กคอมเมนต์ปัดขวามาเมลขอลำเราสามารถเลือกอเราลองเอาผู้ชายหรือผู้หญิงก่อนปัดขวามาเป็นเมลฟีเมลปัดขวาฟรีแถวปัดขวามาอ๋อขอลำอ๋อทั้งหมดปัดขวามาอีโมชั่นขอลำก็คือโอ้เอาเป็นเสียงที่มีรอีโมชันคือความ รู้สึกเข้าไปด้วยแต่เราจะเลือกเป็นเมลก่อนคือเสียงผู้ชายปัดซ้ายมาที่ขอเลือก4เสีเมล a l e m a l ครับผมหนึ่งนิ้วแต่สองั้งที่เมลป e ๊บรสเลนส์แถวหนึ่งขอเลือ่าแล้วลองลองเล่นทีละตัวเนาะ male c o l u สองผมก็จะปัดขวามา4แถวอ๋อ call emotion c a l นิวั a t pro thailand thailand niwat presentation หนึ่งจาก emotion โปรไทย r o thailand thailand male voice presentation หนึ่งจากสี่อยู่ในรายการมีโอ้มีให้เลือกสี่ตัวเหรอ niwat เสียงนี้ก็ มีให้ใช้บน Microsoft Edge eh, นะครับแล้วก็ดึงอยู่ในแอปนี้ด้วยให้เราลองเล่นได้เราสามารถแซมเปิลเสียงนิวัตได้โดยปัดขวาม,มาตรวจพบไอคอนตรวจพบไอคอนเล่นปุ่มต่อจากชื่อนิวัตปัดขวาม,มาสองทีจะตรวจพบไอคอนเล่นก็หนึ่งนิ้วแต่สองครั้งตรงนี้ iPhone Edition ปุ่ม1จากสฉันเป็นนักสแสดงเสียงพิเศษของคุณคุณสามารถหาประเภทของนักแสดงเป็นถ้าคุณคิดว่าฉันเหมาะก,กับนักสแสดงเสียงแบบไหนกรุณาแนะนําสั้นๆด้วยคาน้อยกว่าสิทธิคำอันที่จริงน้ําเสียง และอารมณ์ของฉันสามารถปรับได้คุณช่วยฉันปรับอารมณ์และระดับเสียงที่ดีที่สุดสําหรับฉันได้หมายแน่นอนว่าฉันสามารถกลายเป็นนักแสดงเสียงหลายคนและคุณสามารถให้ชื่อแยกต่างหากอ,อันนี้คือเสียงของนิวัตนะครับนี่คือหน,หนึ่งตัวอย่างและกันปัดความมาต่อคุณพบไอคอนซ้ายตรงน้เยซ้ายซเอ อ่ะตอนนี้เราก็ต้องปัดไปเลือกเลือกใหม่ปัดขวาไปเรื่อยๆอนิวัตคือเสียงแรกนะคือจริงๆคุณเลือกตรงไหนแล้วคุณสามารถปัดไปข้างล่างเพื่อ select voice แล้วก็คราวนี้เราก็ไปใส่ข้อความที่เราต้องการใส่เองตัวแต่ที่ผมจะให้ฟังเนี่ยคือเป็นที่เขาทําไว้แล้วนะครับที่เขาทําไว้แล้วเราจะได้คือคือผมเป็นาลายเส้นแบบฟรีซึ่งใช้ได้ที่เราจะ ใส่ข้อความและเอ็กพอรเนี่ยได้เคลียแค่นาทีเดียวดังนั้นผมก็เก็บไว้ก่อนเพราะผมยังไม่ได้เสียตังค์เนาะอ่าปัดขวามาตรวจพบไอคอน Eye Foundation พาเทราโปรไทยไทยแลนด์ดาวเมลโวอส์เมชชีนวอยส์สองจากสี่ตัวที่2คือพัทละแต่ตัวเนี้ยเขาบอกเป็นแมชชีนวอยส์เลยนะครับอ่าอันนี้อยากฟังไหมก็ต้องฟังอะเนาะปัดขวามาตรวจพบไอคอนตรวจพบไอคอนเล่นปุ่มต่อจากชื่อพัทละปัดขวา2ทีจะตรวจพบไอคอนเล่นปุ่มก็1นิ้วตัด2ครั้งปุ๊บ Eye Foundation ปุ่ม2จาก4 เสียฉันเป็นนักสแสดงเ<ไ>สียงพิเศษของคุณคุณสามารถหาประเภทของนักสแสดงเสียงที่ฉันเป็นถ้าคุณคิดว่าฉันเหมาะกับนักสแสดงเสียงแบบไหนกรุณาแนะนำสั้นๆด้วยคำน้อยกว่าสิบคำอันที่จริงน้ำเสียงลและอารมณ์ของฉันสามารถปรับได้คุณช่วยฉันปรับอารมณ์รือและระดับเสียงที่ดีที่สุดสำหรับฉันได้ไหมแน่นอนว่าฉันสามารถกลายเป็นนักสแสดงเสียงหลายคนลและคุณสามารถให้ชื่อแยกต่างหากโอ้โอ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่สามคือใครนาะตอนนี้มีนิวัตพัทละแล้วนะอ่นาเน,นี่เดี๋ยวเดวเดี๋ยวตอนนี้พัทละแล้วก็ปัดขวามมาเรื่อยเรืไปที่เสียงต่อไปไพทูนไพทูน ชื่อไททูนนะเขาบอกเป็นวัยรุ่นผู้ชายด้วยเหรอเนี่ยไทูโปรไทยเสียงวัยรุ่นชายอ่อนอวัยรุ่นชายอ่อนลองปัดขวาสองทีต่อจากชื่อไททูนเล่นนะครับผมจะเล่นให้คุณฟังลองถามคนรอบข้างของคุณดูเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นหรือบอกความรู้สึกของคุณให้คนรอบข้างรู้บ้างความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ได้เมื่อไหร่จากตัวคุณอีกต่อไปและเริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเอง โอเคนี่คือเสียงของไพทูลนะผมว่าลำโพงมันแตกๆนะถ้าเสียงดังไปขอไพนะมีเสียงอื่นอีกไหมเนี่ยไพทูลอานันดาอ่าเสียงสุดท้ายของผู้ชายและอนันดาที่ผมพบนะ,ะหรืออาจจะมีมากน้อยกว่านี้ผมต้องขอไพเพราะว่าผมเองก็ตามน้องๆเล่นแอป,ปนี้เหมือนกันเดี๋ยวนี้หมอคอมก็ตามน้องๆมาช้านิดนึงเนาะเพราะว่ามีภารกิจหลากหลายเนาะ ต่อจากชื่ออนันดาก็มีปุ่มเล่นนะครับปัดขวาสองทีก็หนึ่งนิ้วแต่สองครั้งฟังเสียงอนันดากันครับเมือ่อฉันมองคุณฉันจมน้ําตาคุณฉันค้นพบความรู้สึกยังไม่ทราบว่าฉันพยายามเก็บไว้ในหัวใจของฉันและไม่เคยทําลายพวกเขาอ่านี่คือเสียงอนันดาเหรอประมาณนี้เนาะอู่ลำโพงแตกหนักเลยอนันดาอ่ะสี่เสียงของผู้ชายแล้วถ้าเราต้องการใช้เสียงไหนเมื่อกี้เราอาจจะไปเคาะชื่อเขาแล้วปัดขวามาที่ select voice ่ต้องไปที่ล่างสุดหน้าแรกปุ่มอ่าเซ็ต default tts engine ต้องปัดขวามาข้างล่างเนี่ยอ่ถ้าเราต้องการเสียงไหนก็เค้าชื่อนั้นแล้วก็ s e ็ default tts engine นะครับอ่ะแต่ผมยังไม่ s e ็ตัวไหนเลยละกันผมก็ไปเปลี่ยนให้เป็น female ไปฟังเสียงผู้หญิงกันบ้างแถวสองอ่า ปัดซาย้อนกลับมาที่ด้านบนบนะครับจะมีเมลฟีเม a l e ล l l ให้ปัดมาที่คําว่าฟีเม l แล้ว1น,นิ้วแต่สองครั้งเราจะไปฟังเสียงฟีเม l กันครับปัดขวาไปที่เสียงผู้หญิงอ่ะ p ร e m w ด,ดีอันนี้ก็คุ้นเคยเนาะเปรมวด,ดีเราก็ปัดไปขวา2ทีเ่ร p r e m คงเคยได้ยินผมเปิดให้ฟังเยอะละ1น,นิ้วแต่2ครั้ง ค่าฟอยด์ชันตุ่มสองจากหกอ่ะมาครับอา้าวเปรมวด,ดีไม่มาเน็ตไม่ดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีฉันเป็นนักพากย์เสียงพิเศษของคุณคุณชอบเสียงของฉันไหมอ้าวเนี่ยเปรมวด,ดีเขามีเพลงให้ด้วยคือเขาใส่เสียงเอฟเฟกให้อ่ะต่อจากเปรมวด,ดีเป็นอ่าเด,ดี๋ยวนะครับอ่าเปรมวด,ดีแล้วตัวที่สอง เซฟออเนี่ยผมเขาเ,เสียงเป็นผู้ใหญ่บอกเล่าเรื่องด้วยเหรอเป็นเสียงเสาใหญ่เหรออันเนี้ยอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนดูซิเป็นเครื่องหมายวัตต์ซอหน้าจอกา,ารลเลื่อรนร,อระดับสอีอ克拉อ่ะอร拉ตัวพิมใหญ่ S อ A เอเอไไอเอสอโอเอตัวพิมใหญ่พีปาปาอาร์โรมิโอออสการ ตัวใหญ่ททีแงโกชื่อว่าไซฟอนไซฟอนเหรอ, <S <S อเขาชื่อไซฟอนนะอลองปัดขวาไปเล่นต่อจากชื่อปัดขวาสองทีก็จะมีปุ่มเล่นแล้วหนึ่งนิ้วแต่สองครั้งเล่นไหมเดี๋ยวนะครับร,รบไอหน่ออนึงนะครับผู้ที่ใส่ใจต่อการออกกําลังกายแต่ไม่ค่อยมีเวลาการเดินถือเป็นวิธีรักษาสุขภาพที่ทําได้ง่ายๆไม่สิ้นเอปืองเป็นอิสระ และไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไม่ต้องมีเทรนเนอร์ทุกเพศทุกวัยสามารถทําได้และปลอดภัยการเดินเพื่อป้องกันโรคยังมีประสิทธิภาพไม่ใช่การเดินช้อปปิง้งหรือเดินไปซื้อของแต่เป็นการเดินเร็วแบบยืดหลังตรงเดินเรวเดินเรลนะครับสิ้นเอเอเปืองสิ้นเอเอืองอะไรนะครับมันยังมีการอ่านที่ผิดพลาดเล็กน้อยถึงปานกลางอะเวลรไฟอนเวลาวรัญญาทิธีกรสี่ ป็นพิธีกรอันนี้เป็นพิธีกรด้วยวรัญญาออเล่น,อล,นลองเล่นดูเสียงวรัญญานะครับเชิญฟังครับพมภาษาไทยเป็นภาษาที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นภาษาที่มีความไพเราะภาษาหนึ่งในโลกเป็นภาษาที่เกิดจากอัจฉริยพอสระอาพอพานของบรรพบุรุษไทยที่ได้สั่งสม และถ่ายทอดมาเป็นเวลาหลายร้อยปีนับตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชสรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นจบจนปัจจุบันแม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงตรหนักถึงปัญหาในการใช้ภาษาไทยจนกลายเป็นต้นกําเนิดของวันภาษาไทยแห่งชาติโอ้โหอัจฉริยะภาพอัจฉริยะยอพอพออ่ะโอะคืออัจฉริยะภาพนะครับก็ก็ดูแล้วเออเอาไว้อ่านข่าวเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยน,นะอันนี้คือเสียงเชื่ออะไรนะวะาาัลัญญาอ่ววา,า,าวาาัลลัญญาและอีกเสียงหนึ่ง ก <risque. S 1> มลร,รัฐเหรอกมลรัฐน,นะครับเดี๋ยวนะครับขออนุญาตกมลรัฐนะครับเขาบอกว่ากมลรัฐเป็นจากอ่าลองฟังดูเล่นฟังดูนะครับหนึ่งสองไปฟังกัน ค้านิยมความงามที่สังคมสมัยนี้มอบสปอตไลท์ให้ส่วนใหญ่ก็คือคนผอมกับมายาคติที่เชิดชูว่าผอมสวยนอกจากทำร้ายจิตใจคนเจ้าเนื้อให้รู้สึกหมดหวังกับความอร่อยของอาหารที่อยู่ตรงหน้าแล้วในอีกด้านของใบมีดบนน้ำพึ้งอย่างหุ่นดีก็ทําให้ชีวิตผู้หญิงที่ผอมรู้สึกเจ็บปวดด้วยเช่นกันโอ้โหอันนี้ก็น่ารักนะคล้ายเป็มบดีแต่ว่าดูแล้วเด็กกว่าป่ะเนะาะกมลรัตนะครับเออก็น่าสนใจนะเสียงนี้กระมลรัตปเนี่ยกมลรัต อ้าวมีชาทิรัตอะไรนะโอ้โเสียงภาษาอังกฤษเยอะอ่ะไหนลองดูซิซี H O T I R O T ตัวพิมพ์ใหญ่ T าป้าชาทิโรดเหรอเพื่อนๆเดี๋ยวขออีกทีนะชาิรัต T O R I T O H ตัวพิมพ์ใหญ่ C R H O T โชติ uh, o, โชติ <ank> โชติโรดเหรอโชติโรดอ่าโชติโรดนะครับเออโชติโรดขออภัยถ้าบอกชื่อผิดเนาะออนออนเล่นอนแล้วนะครับหนึ่งนีแต่2ครั้งปุ่มนี้อยู่ต่อจากชื่อนั้นสอ,สองปุ่มอ่าปัดขวาสองทีเนาะปุ๊บปุ๊บ Hi, ข้อควรระวัง 6, 6. ในช่วงวันที่20-22มกราคม65ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากฝอ นอฟ้าขนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสําหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย<อ>ส่วนในช่วงวันที่23-26<อ>มกราคมพ้มา,า,าขอ,อนนให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตอสะอวันออกเฉียงเหนือตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยก็ฟ้า อะไรนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคต่อมีอะไรฝนมันฝ่อคือบางทีมันก็เอออันนี้แต่เสียงนี้แก่ไปนิดนะ,ดะเดี๋ยวนะครับโอเคอปิด,ดอ,อ,อ่โอเคเราก็ตอนนี้กดแบกย้อนกลับออกมานะครับเดี๋ยวไปพูดกันหนึ่ง คือตรงนี้นะครับถ้าเราไปอัปเกรดอ่ามีลองอัปเกรดครับชื่อแอปมีท่าทักกดไง M E T A V O C E R มีท่าไวซ์แล้วเติม R ก็คือมีท่าไวอเซอร์นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกแอปหนึ่งที่น่าสนใจที่เพื่อนๆใน ต้องขออนุญาตกลุ่มเรียนรู้เรื่องไอทีก็แนะนํากันมาพอสมควรแล้วผมเองก็เพิ่งได้มาเล่นก็ขออนุญาตนะแบ่งปันความรู้สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยได้มาฟังเสียงเหล่านี้กันนะครับสําหรับใครที่คุ้นเคยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะแบ่งปันสามารถที่จะแจ้งมาได้นะครับก็จะเป็นความรู้ที่แบ่งปันกันไปเพราะว่ายังมีเพื่อนอีกหลายคนที่ยังไม่รู้ผมขอเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันให้กับเพื่อนที่ อาจจะยังไม่เข้าถึงกลุ่มที่คุณอยู่แล้วก็ได้แบ่งปันให้กับเพื่อนที่อยากจะใช้งานเสียงเหล่านี้เพิ่ม <BT N S 1> เติม b ี BT n อัพเกรดอัปเกรดหนึ่งนิ้วแต่สองครั้งเข้าไปมีค่าเ o อร์ไม่มีป้ายกำกับปุ่มมีท่าเ o อร์ plus มีท่าไวเทอร์พ l u สไม่ได้เลือกไว้ฟรี่มตัวเลือกแบบสามมีเลือกแบบฟรีเบสิกผมเลือกแบบเบสิกก็คือใช้ฟรีหนึ่งนาทีใช่ป่ะเออแต่ว่าที่เหลือไม่ฟรีไม่ได้เลือกไว้โปร่มตัวเลือกามมีแบบโปรใครฟรีวนเบสิกวอซิสอยู่ในรายการมีมีเลือกมีเป็นฟรีมีเป็นเซฟคือเนี่ยโปรน่าจะเป็น unlimited unlimited export ก็คืออาสามารถ export ไฟล์ออกเป็นไฟล์เสียงเนี่ยแล้แลวก็แชร์ได้ด้วย1นึ่งล้านตัวอักษรต่อเดือนอา่าเขาบอกอย่างนั้นนะถ,ถ,ถ,ถ้าจ่ายแบบเสียตังคนะ์เนาะอ m p o r t ฟ u n c t i o n เมื่อที่พอ่า i m p o r ตฟังก์ชันได้ด้วยอวอเอ่อ o เอวจากรูปเออตัวอักษรจากในรูปเหรอเออน่าสนใจเนาะ เป็นการแปลงเสียง audio c o n v e r s i o นด้วยน่าจะแปลงออกเป็น audio เนี่ยนะครับเป็นรูปแบบของไฟล์เสียงยังไม่รู้ว่าเป็นไฟ์นามสกุลอะไรได้มั่งนะแต่โดยส่ดดยวนใหญ่ก็เป็นพวก mp3 เป็นเว็บอย่างเงี้ยเนาะหนึ่งปีสี่ร้อยบาทไม่ทราบอยู่อยู่ในรายการหนึ่งปีสีนะ่ร้อยบาทหนึ่งปีสี่ร้อยบาทไม่ทราบอยู่อยู่ในรายการอ่าสำหรับคุณเนาะ หนึ่งเดย์มันี่บารเคลื่อนที่ no question asked operation p า t ไม่ build p o o ไ apply for r e ไม่อยู่ในรายการเออหนึ่งเดย์หนึ่งวันสำหรับอะไรเนี่ยตรงนี้เพื่อนๆแปลให้ผมหน่อยอัปเกรดโอ้โหช็อปปี้มาอัปเกรดอัปเกรดเลยไหมัลยูสอัลเลอรอ่าก็ตรงนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่เพื่อนๆเข้ามาอ่านได้ก็เลือกว่าผมยังเลือกเป็นเบสิกอยู่นะก็คือใช้ได้แค่นี้แหละครับผมเพื่อนๆก็สามารถที่ใครที่ซื้อแล้ว ก็สามารถที่จะใช้เวอร์ชันที่สูงขึ้นเอาข้อความมาแปะหรือ Import ข้อความเข้ามาโดยไฟล์เท x t หรือไฟล์ที่เขารองรับแล้วก็ a u d i o c o n v e r s i o ชออกเป็นน้าเสียงแล้วกดหรือไม่ก็ให้เขาแปลงแล้วก็สามารถที่จะแชร์ออกไปที่ l i n e ไป m e ่เ e n g e r จอะไรได้นะครับสำหรับแอปนี้ก็น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบให้มีการสร้างสรรค์เสียงมีเสียงภาษาไทยโห๙เสียงเลยนะเยี่ยมไปเลยครับเพื่อนๆอวันนี้ผมก็พามาเนาะสาหรับแอปตัวนี้ ก็สามารถไปค้นหาในเพล y สโว่าเมถ้า v o เซอร์เ E T A เว้นวรรก v o i c e r ซไปหายังไงนาะเดี๋ยวหาก่อนเพลย์สโตร์เข้าไปเพลย์สโตร์แล้วก็ช่องค้นหาใช้ค้นหา้สแล้วพิมพ์ลองพิมพ์ตามแบบเมื่อกี้สิเปลี่ยนภาษาแล้ว จุนนาาาซาทไปาถัดไปเาเดลิเดลิสเอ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 ับเอเลเอเออเเอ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 อแอเอกอเออเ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  c เอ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 เเอเอออส eecho อ,อ,อ,อา a r มิโอลแล้วก็กดเสิร์ชนะครับน,นะรูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับมีผ่าวอลเทอร์เทค speech, ทูสพีชมีผ้าวอลเทอร์เทค speech, ทูสพีชเฮอร์นัสเทคแนลที่โค้กแนลที่ดีมีโฆษณาการซื้อในแอปนะครับอ่ของผมเนี่ยเปิดแล้วตัวแรกเลยที่คุณเจอเนี่ยรูปภาพของไอคอนแอปหรือเกมสำหรับมีผ่าวอลเทอร์เทคทูสพีชมีผ้าวอลเทอร์เทคทูสพีชเฮอร์นัสเทคแนลที่โค้กแนลที่ดีมีโฆษณาการซื้อในแอปเนี่ยของ perfect อ่่เนียครับม,ร Take to มีท่าไวเทอร์เทคทูสปีดมีท่าไวเทอร์เทคทูสปีดมีท่าไวเทอร์เทคทูสปีดเพื่งรับเทคโนโลยีโคเอลทีดีมีโฆษณาการซื้อในแอปเนี่ยไอ้บริษัทเมื่อกี้นะครับโค LTD นะครับขอ okay. ให้เป็นอันเนี้ยตัวแรกที่คุณเจอเลยมีท่าไวเทอร์เทคทูสปีดมีทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android แต่ Android ผมพามาที่เออ่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ฟรี1นาทีก็ อืมสี่ร้อยบาทต่อปีเหรอใช่ไหมสี่ร้อยบาทหรือสี่ร้อยดอลลาร์โ้เธอสี่ร้อยดอลลาร์ก็แพงนะเมื่อกี้สี่ร้อยเท่าไหร่ใครใครฟังอยู่เออเนาะซื้อดีไหมซื้อดีหรือเปล่าเรามาป้ายยาคุณคุณมาป้ายยาเราเออเพืนเพื่อนป้ายยาผมแล้วผมก็เข้ามาใช้แล้วชอบก็มีอะไรบอกกันด้วยนะผมจะได้นําความรู้มาบอกต่อให้กับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้อ่านรายหรืออ่านเฟซทุกๆเรื่องราวนะครับผมก็เป็นกระบอกเสียงส่วนหนึ่งที่ เอามาขยายให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ได้รู้นะครับเรื่องไหนที่คุณรู้แล้วเพื่อนอีกบางส่วนยังไม่รู้นะครับผมเองก็จะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ได้รู้ด้วยกับบริการหมอคอม1414พลันะครับถ้าชอบอย่าลืมนะครับคงไม่ช้าเกินไปช่วยบอกต่อกันด้วยจะได้มีแรงและกำลังใจที่จะทําและส่งสารความรู้กันต่อไป กับผมนายหมอคอมสิริโชคจากบริการหมอคอม1414 14พรัชทุกๆบริการของ1414 14พรัชอย่าลืมครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ